นะครับ อยู่กับช่องน้ำมง
Don't underestimate me.
พา เล่นเกม Free Fire นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น ไม่ได้ โม หัวโตกันนะครับ นี่เรามาเล่นโมหัวโต ให้ดูนะครับ ผมก็เป็นสายฟรีปกติที่ไม่มีเงินเติมมาแหละ <coughs> ผมทำคลิปออกมาเล่นๆเฉยๆบทไก่ไก่กอกาลาเล ผมขอตัดภาพไปตองฉอกยิงหัวนะครับ จะไปลอง TikTok จุ๊บ อันนี้ผม จากการยิงหัวไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมผมเอากล้องอัดไว้ไม่ทัน แล้วก็จะอัดกันไปต่อนะครับ อุ้ย มีตัวเหรอ อุ้ย ไม่มีนี่ว่ะเฮ้ย โอ้โห แตกไปดี หัวแตก นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าถนัดมากไอ้ปืนนะ ย้ายแป๊บ หัวแตกไปดิ What? ทำไมผมได้แค่นี้ ขอจบนะครับ จบกัน